สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้เราจะมาแยกแขนกันนะคะ แขนแฟชั่นค่ะ แขนจีบทวิต ข้างละ2จีบ ข้างนี้2จีบ ข้างนี้2จีบนะคะ อันนี้เราก๊อปออกมาจากไซส์36วงแขนเนี่ย51เราจะใช้กับแขนเสื้อ48 49ก็ได้นะคะ อุ๊ย แล้วทีนี้เราจะมาจับแยกนะคะ อันนี้เป็นเส้นกลางแขน เส้นนี้เราไม่ต้องแยก เราแยกสองข้าง วัดออกมา3เซน ข้างหลัง3เซน ข้างหน้า3เซนนะคะอันนี้3เซน วัดไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็วัดออกจาก เส้นแรกเอาจุดกลางนี้ แล้วเส้นที่2เราก็วัดออกมาประมาณ เซนครึ่งนะคะ ตรงนี้ เราจะไม่ให้ชิดกันเวลาเรา จีบแล้วอะเกล็ดเขาจะได้ไม่ซ้อนกัน แล้วก็ฝั่งนี้ก็เซนครึ่งนะคะ จะทำ3เกล็ดหรือ2เกล็ดก็ได้นะคะ อันนี้ผิดนะคะ เดี๋ยว ขอลบนิดนึง ตัวนี้จะเข้ามาถึงนี้ ตัวนี้จะขีดมาตรงเส้นกลางแขนนี้ เส้นนี้จะมาเส้นนี้ นี่1จีบ นี่2จีบ 1จีบ 2จีบ ข้างละ2จีบ ถ้าใครจะใช้3จีบก็ได้นะคะ ลองทำ3จีบดู3จีบก็จะอยู่ช่วงเย็บรูดหัวแขนพอดีเลยค่ะ จุดนี้เราก็วัดออกมาเซนครึ่ง ไม่ค่อยได้ลงคลิปให้เพื่อนๆดูเลย เพราะว่า งานเยอะ แล้วเราก็ตัดนะคะ นี่ตัด เส้นแรก หัวแขนเหมือนเดิม เราแยกเฉพาะปลายแขน ตัดไม่ต้องให้ขาดนะคะ ตัดให้เหลือไว้นิดนึง เพื่อเราจับแยกค่ะ เราก็นำกระดาษมาวาง